สวัสดีค่ะ ชื่อคุณแม่ฝนนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องตาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องตาค่ะ กำลังเรียนอยู่ในคอร์ส Speed Up ค่ะ
โรงเรียนเลิศล่าถนนเกษตรนวมินทร์ค่ะกำลังจะขึ้นป หก แล้วค่ะ อ๋อแม่เห็นใน Facebook ค่ะ มีสอนเหมือนคณิตศาสตร์วันละข้อหรือวิทยาศาสตร์วันละข้อนี่แหละค่ะ แล้วแม่ก็เห็นแล้วแม่ก็เข้าไปฟังดูเอ๊ะครูสอนดีจังเลย ขนาดแม่ฟังแม่ยังอยากเรียนด้วยเลยก็เลยเอามาให้น้องดูค่ะ แล้วก็
อืม
ก็ถามเขาดูอุ้ยหนูมันตรงกับเรื่องที่หนูเรียนเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมาฟังดูไหมพอดูเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าแม่หนูอยากเรียนกับคุณครูแม่ก็เลยเอาโอเคเดี๋ยวแม่หาช่องทางให้เรียนเข้าไปถามดูเข้าไปอะไรเนี่ย
อื
add ไลน์อะไรไปค่ะ แล้วก็สอบถามแล้วก็สมัครเรียนค่ะ
อื ม
ค่ะพอได้มาตั้งแต่นั้นก็ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆเลยติวเรื่อยๆก็เขาก็ชอบค่ะ
ก็หนูฟังครูแล้วครูสอนเนื้อหาได้ดีค่ะ หนูเข้าใจค่ะ
ที่บ้านรู้สึกชอบค่ะ เพราะว่าน้องตาเขาได้มีสมาธิด้วยค่ะ ไม่ไม่ได้ออกไปเที่ยวไปไหนเลยนะคะแล้วก็ใช้เวลาว่างในการมาติว รู้สึกว่าเราได้ติวเยอะขึ้นได้อ่านหนังสือเยอะขึ้นคือปกติอ่ะน้องเขาเป็นคนชอบอ่านหนังสือ เวลาว่างตอนไหนก็จะเห็นเขาอยู่ในมุมหนังสือดูไปเรื่อยๆค่ะอ่านการ์ตูนอ่านอะไรของเขาเรื่อยๆค่ะก็ใช้เวลาว่างหลังจากเรียนเรียนเสร็จแล้วก็ทำการบ้านเคลียร์การบ้านเสร็จก็ทานข้าวอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาก็มาติวค่ะ
น้องยิ้ม
ไม่เหนื่อยกับการเดินทางไปข้างนอกอย่างนี้ค่ะแล้วคือมันตอบโจทย์บ้านเราด้วยนะคะติวออนไลน์นี่แบบชอบมากจะเอามาทวนรอบกี่กี่รอบก็ได้แล้วแต่เราเลยบางทีเขาไม่เข้าใจคือบางเรื่องก็ยังไม่ได้เรียนที่โรงเรียนเลยแม่ก็บอกให้เขาเอามาทวนอีกรอบนึงนะลูกน้ามาดูอีกรอบนึงเขาก็กลับมาทวนอีกรอบนึงของเขาจนเข้าใจค่ะแล้วก็ค่อยผ่านไปแล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็จะมีพี่ๆทีมงานคอยตอบคอยให้คำตอบกับเราจะคุยกับครูก็ได้อย่างนี้ดีค่ะตอบโจทย์เลยค่ะไม่มีปัญหาอะไรเลยลูกสาวเขาก็มีสมาธิดีด้วยไม่เหนื่อยกับการเดินทางรถติด
อืม
ตอนที่ครูสอนหนูก็เข้าใจโจทย์ค่ะ คือตอนแรกหนูทำไม่ได้ ตอนนี้หนูเริ่มทำได้แล้วค่ะ ครูก็จะแนะนำวิธีการแก้โจทย์ให้ค่ะ
แล้วก็ไปใช้ในการสอบได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีวิธีคิดแล้วก็มีเทคนิคต่างๆที่ครูเขาให้ไว้ค่ะน้องเขาก็ได้เอาไปใช้จริงๆค่ะในสนามสอบเลยหลังจากสอบเสร็จแล้วเขาก็บอกเลยว่าแม่เหมือนที่ครูน้ำครูวันเคยสอนทริคให้หนูเลยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะค่ะพอผลสอบออกแล้วก็อุ้ยดีใจนึกถึงเลยค่ะขนาดติวแค่ warm up นะ speed up ยังไม่ได้ถึงครึ่งเลยค่ะแต่ว่าก็เอาเทคนิคของครูมาใช้ในการวิเคราะห์โจทย์ทำโจทย์ต่างๆอะไรอย่างนี้ค่ะโจทย์ยาวๆต้องเริ่มจากตรงไหนดูยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะซึ่งคุณน้ำครูวันเขาก็ให้
อืม
trick ไว้แม่เคยตอนเขาเรียนกับครูนั่งยิ้มแล้วเขาก็บอกทำได้ทำได้สนุกสนุกเราก็ไปขอแอบดูนิดนึงก็อ๋อครูสอนอย่างนี้นี่เองบางเรื่องวิทยาศาสตร์เข้าใจยากๆครูก็มีวิธีมาให้จำได้ง่ายๆนะคะก็เลยชอบค่ะชอบเลยแบบเราคิดว่าเราก็จะต่อไปเรื่อยๆจนจนหมดคอร์สนะคะจนถึงสปรินต์นั่นไปเลยค่ะคือตอนนี้กำลังเร่งเรียนเพราะว่า
อืม ดีเลย
น้องจะขึ้นป หก แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ปีหน้าก็ต้องสอบเข้าช่วงนี้ก็ให้ติวทุกวันว่างจากงานของโรงเรียนก็ติวทุกวันค่ะ หลังจากติวไปเพิ่งคอร์สเดียวนั่นแหละค่ะก็ไปสอบ pre-test ที่บดินทร์หนึ่งผลออกมาก็ประทับใจในระดับป ห้า ของเขาเองนะคะพอไปสอบก็ห้องทั่วไปเนี่ยในจำนวน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คนเขาได้ลำดับที่ห้าค่ะแล้วก็อุ้ยเก่งโอเคแล้วลูกแม่โอเคเสร็จแล้วก็ไปอยู่น้องตานี่ตั้งใจจะเข้ากิฟวิทแล้วเราก็ไปสอบ pre-test กิฟวิทไว้แล้วก็ไปลองทำไปลองสอบดูสอบเสร็จแล้วกิฟวิทนี่เขาได้ลำดับที่สิบเอ็ดค่ะป ห้า ร้อยหกสิบ คนได้ลำดับที่สิบเอ็ดซึ่งแม่ก็โอ้ยดีจังเลยลูกอะไรอย่างเงี้ยแบบข้อสอบยากไหมหลังจากที่เรามาถามเขาหนูก็พอทำได้พอเห็นคะแนนออกมาแล้วโอ้ยดีใจดีใจเลยพูดถึงนี้ค่ะได้เท่านี้แม่ก็โอเคแล้วลูก ผู้ปกครองนี่มีส่วนมากๆเลยค่ะให้กำลังใจเขาค่ะถ้าเกิดว่าปัญหาแล้วเนี่ยผู้ปกครองก็จะต้องมีส่วนหนึ่งที่จะช่วยอย่างเช่นช่วย support ช่วยให้กำลังใจช่วยหาวิธีแก้ไขนะคะว่าเราจะทำยังไงลูกถ้าเกิดทำไม่ได้แล้วท้ออะไรอย่างนี้ค่ะเราก็ต้องหาวิธีช่วยเขานะคะคือแม่ก็จะคอยจัดสรรเวลาว่าเวลานี้หนูเรียนนะลูกนะเวลานี้หนูต้องเคลียร์การบ้านให้เสร็จแล้วหนูก็มาติวของหนูนะแล้วก็จะช่วย support อย่างนี้ค่ะคอยดูคอยเช็คซึ่งปกติแล้วเขาก็ดูแลของเขาอยู่แล้วแต่เราต้องคุยกันว่าเรามีเป้าหมายยังไงนะคะพอมีเป้าหมายแล้วเราก็ต้องฝึกฝนที่สำคัญเลยคือเรื่องมีวินัยในตัวเองเพราะว่าบางทีเราตั้งเป้าไว้แล้วเราไม่มีวินัยไม่ได้ค่ะมันก็จะทำให้เราไม่ได้ฝึกฝนทุกวันทุกวันทุกวันความสม่ำเสมอในการฝึกฝนนี่สำคัญเหมือนกันค่ะไม่มากก็น้อยแต่ละวันเขาต้องฝึกค่ะถึงเรียนได้วันละสี่ข้อห้าข้อหรือสิบข้อเขาก็เขาก็ต้องเรียนค่ะเพราะว่ามีเป้าหมายแล้วก็พยายามทำให้สำเร็จ นี่นะคะส่วนใหญ่เราก็จะแบบชื่นชมกอดหอมเราเราอยู่ทำอยู่แล้วกับลูกใช่ไหมคะแล้วก็แบบว่าหนูภูมิใจในตัวเองนะลูกนะนี่คือฝีมือของหนูเลยแม่ก็จะพูดอย่างนี้นะคะถ้าเกิดหนูไม่ตั้งใจหนูไม่มีวินัยที่จะฝึกฝนผลออกมาก็จะไม่เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแม่ก็บอกให้หนูตั้งใจไปเรื่อยๆหนูตั้งเป้าหมายไว้หนูก็ทำให้มันสำเร็จแล้วก็พยายามทำให้มันสำเร็จไม่ว่าจะมีปัญหาเหนื่อยหรือยังไงก็บอกแม่ถ้าเหนื่อยแล้วก็พักกันได้ถ้าเกิดว่าหนูแบบติวไปสักพักนึงแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยแม่หนูเครียดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยล่ะหยุดพักกันได้แต่ตั้งแต่ติวมานี่ยังไม่เคยบ่นเลยสักครั้งนะคะเรียนไปบางทีก็นั่งหัวเราะไปขำไปแม่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแบบว่าสนุกสนานขนาดนี้ครูเขาก็จะมีเทคนิคอะไรของเขาสนุกค่ะบางทีเรียนแบบเพลินสองชั่วโมงไปเลยเดี๋ยวเราต้องบอกดึกแล้วลูกพักเถอะติวไปเขาก็มีความสุขกับการเรียนของเขาค่ะเราก็ให้กำลังใจส่วนรางวัลเคยถามเขาค่ะว่าหนูอยากได้อะไรไหมลูกส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากได้อะไรถ้าให้นี่คงให้กันบ่อยมากเลยรางวัลเนี่ย <laughs> ถ้าถ้าแบบอยู่ที่โรงเรียนอย่างคะแนนที่เขาเรียนก็จะแบบว่าอยู่ที่แบบสูงๆอยู่อยู่เหมือนกันค่ะหนูได้ที่หนึ่งทุกรอบทุกรอบไม่ก็ไม่ใช่ <laughs> ตั้งเป้าไว้ก็ต้องก็ทำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำอย่างมีความสุขด้วยนะคะเพราะว่ามีตัวอย่างให้เห็นอยากเก่งเหมือนคุณพ่ออย่างนี้ค่ะเขาก็จะ
อื
พยายามค่ะ
ม ขอบคุณคุณครูนะคะที่ทำให้หนูเรียนเข้าใจมากขึ้นค่ะ
อ่าคุณแม่นะคะ อันดับแรกขอบคุณเหมือนกันค่ะ ขอบคุณครูน้ำครูวันนะคะ ที่คอยแบบให้ความรู้ คุณแม่เห็นเลยว่าคุณครูนี่มีความตั้งใจมากในการสอน แล้วคุณครูพูดทุกอย่างก็จะแบบเหมือนที่แม่คิดเลยค่ะ ลูกต้องมีเป้าหมายนะ ลูกต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะ แนวการสอนของครูน้ำครูวันนี่แม่ชอบมากเลยนะคะ เอ่อการสอนนี่คือให้มาแบบไม่กักเลยค่ะ ให้เข้าใจแบบว่าลึกไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ก็อยากให้ครูน้ำครูวันแบบการสอนดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณพี่ๆทีมงาน ขอบคุณครูทุกคนนะคะ ที่คอยแบบว่าคอยตอบไลน์หรือคอยให้ข้อมูลถามไปก็แป๊บเดียวก็ได้คำตอบแล้ว ประทับใจมากดีใจคือเราภูมิใจเลยว่าเราเรียนเลือกที่เรียนให้ลูกไม่ผิด คือจากที่ข้อโจทย์ยากๆเขาก็ทำได้แบบง่ายๆของเขาแม่ก็โอ้เหรอลูกทำได้เหรอลูกทำได้แม่ครูน้ำครูวันเคยสอนหนูเอาตัวนี้ไปใช้ในการสอบทั้งๆที่แบบข้อสอบมันก็คล้ายๆกันเขาก็ไปไปพลิกแพลงไปอะไรของเขามีแนวคิดของเขาครูให้ดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาจะมาพูดมาเล่าพอผลสอบออกมานี่แม่แบบโอ้ยเสียงสั่นอยากขอบคุณครูจังเลยขนาดแค่คอร์สเดียวนะคะไม่รู้จะขอบคุณคุณครูยังไงคือประทับใจค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณจากใจจริงๆเลยค่ะแล้วก็
ค่ะ
ลุยกันต่อไปค่ะ